สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ามาชมงานรีวิวรอบบ่ายนะจ๊ะ เอาเสื้อในไอ้ป้าย เอ็ม เอ็ม มาเปิด อีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าคลิปรีวิวมันหายเนาะ วิดีโอมันหายนะคะ อืม เอ็ม เอ็ม ศูนย์สองเก้า นะคะ เสื้อชั้นในคลาสไซส์เกรด เอ ออฟไลน์อยู่ ลืมเปิด Wi-Fi มา เสื้อชั้นในคลาสไซส์นะคะ ตัวนี้เป็นงานเกรด A นะคุณลูกค้า อืม ป้ายนี้นะ ลืมโชว์ ป้ายเต่า เดี๋ยวไปเปิดพัดลมแป๊บหนึ่งนะลูกค้าร้อนอ่ะ ตอนแรกไม่ร้อนหรอกแต่ตอนนี้เริ่มร้อนละ มันจะมีแบบ ส่วนมากมันก็เป็นเสื้อในแหละแต่มันก็อาจจะมีปน รุ่นนี้มันอาจจะมีปนแบบ sport bra มาด้วยนะคะ อืมน่ะ ปนมาเล็กน้อยนะคุณลูกค้าปนไม่เยอะ แต่ก็ต้องบอกนะอันนี้ก็คือแจ้งนะคะต้องแจ้ง เดี๋ยวลูกค้าจะหาว่าไม่แจ้งเนาะ แต่ส่วนใหญ่หลักๆก็จะเป็นเสื้อในแหละ เสื้อในงานคลาสไซส์เนาะ เกรด A นะจ๊ะตัวนี้เกรด A นะ ลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เคยลองซื้อป้ายนี้ลอง ลองซื้อดูสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคุณลูกค้า งานเขาก็สวยอยู่นะ ตอนนี้จำไม่ได้แล้วว่าไอตัว ป้ายเหลืองอะลูกค้าจะแย่งกันนะเนาะเกรด A ป้ายเหลืองอะ ตอนนี้ไม่เคยเปิดเลยนะลูกค้าไม่เคยได้เปิดเลย <laughs> ป้ายไม่เคยได้เปิดเลย แต่ลูกค้าก็แย่งกันซื้อ ลูกค้าไม่แย่งกันซื้อป้ายนี้ด้วยสิ งานเขาก็โอเคนะ เกรด A ราคาไม่สูง ไม่สูงเท่าป้ายเหลืองนะราคาน้องย่อมเยาวมากเลยนะตอนนี้ ซื้อหน่อยไหมจ๊ะ น้องก็งามอยู่ดีล่ะ ค่ะ จำนวนตัวค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ จำนวนตัวค่อนข้างเยอะนะสี่สิบกิโลนะป้ายนี้ อืม บางตัวมันก็อาจจะมีแบบ โครงบิดเบี้ยวบ้างเนาะเพราะว่ามันโดนอัดก้อนมานะคุณลูกค้าก็ต้องไปดัดไป อะไรบ้าง แต่มันแค่เบี้ยวนะมันไม่ได้หักนะคะ มันสามารถดัดได้นะ MM ศูนย์สองเก้า นะลูกค้า MM ศูนย์สองเก้า นะจ๊ะ เสื้อในเสื้อในคลาสไซส์ สวยอะ เป็นแบบ ไม่มีฟองแต่มีโครง อันนี้ก็เป็นเสื้อในแบบ แบบผู้สูงวัยเขาชอบใส่นะ แบบเนี้ย มันเคย เหมือนคุณย่าคุณย่าคุณยายเขาชอบใส่อ่ะ มันก็ได้หลากหลายเลยนะคะ เสื้อในก็หลากหลายแบบเหมือนกันนะ แบบวัยรุ่นแบบคุณแบบ ผู้ใหญ่ เนี่ยผู้ใหญ่ชอบใส่แบบเนี้ยเหมือนแม่หนูก็ชอบใส่แบบเนี้ยนะ ไม่มีฟองไม่มีโครง ปะโถ เซ็กซี่มาก มันก็เป็นทรงแบบบราลูกไม้ เยอะมาก อันนี้น้องก็เบี้ยวนะคะไปดัดเอาเด้อ ป้าเสื้อในอะยังนะ เสื้อในบอก อ๋อ อือหือ แม่คุณเจ้า เขาใส่จังไหนล่ะเธอ อ๋อปิดอยู่แค่เนี้ย คนไม่มีนมใส่เนี่ยมันเหมือนผู้ชายใส่เลยนะ ต้องคนมีนมใส่ บราลูกไม้ มันก็ไม่ใช่บราลูกไม้นะแต่สวยนะ นะ หวานมาก ไม่มีฟองไม่มีโครงนะคะ ไม่มีฟองไม่มีโครง อืม อันนี้เป็นแบบตะขอหน้า อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ รีวิวก็เหมือนเดิมนะคุณลูกค้าจะส่งให้ฟรีอันนี้เป็นแบบลูกไม้ไม่มีโครงไม่มีฟองนะคะ สวยนะ รีวิวก็ยังจะส่งให้ฟรีนะคุณลูกค้า นะ รับเองลดสามร้อย เสื้อในทรงแบบนี้มันน่ารัก ขอโกยโกยหน่อยนะ ว้าว ว้าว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  แม่มาลาย MM ศูนย์สองเก้า นะคุณลูกค้าเสื้อชั้นในนะจ๊ะเสื้อชั้นใน plus size เกรด A มันจะมีปน sport bra บราลูกไม้ มาด้วยนะแต่ส่วน ส่วนใหญ่มันก็ยังเป็นแบบเสื้อชั้นในทรงแบบนี้แหละคุณลูกค้าอย่างอื่นมันปนมาบ้างแต่มันก็ไม่ได้เยอะนะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกเสื้อชั้นในที่มันมีโครงมีอะไรเนี่ย sport bra หรือว่าพวกบราลูกไม้อะมันก็ติดมาบ้างเนาะ แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าเสื้อใน นี่จะเป็นแบบ sport bra นะจ๊ะ เสื้อในสี <laughs> สีเป็นเลนมาก สีหวานมาก อือฮึ มันชอบเกี่ยวกันเนี่ย เดี๋ยว พวกเสื้อในไม่มีฟองแต่มีแต่โครงแล้วมันเป็นแบบนี้สวยนะ แต่ไม่รู้ว่าลูกค้าเอาไปขายได้ราคาไหม <laughs> บางตัวน้องก็ปิดเบี้ยวเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวขอโกยข้างล่างหน่อย อืม เอ็ม เอ็ม ศูนย์สองเก้า นะคุณลูกค้า เอ็ม เอ็ม ศูนย์สองเก้า นะคะ อ่ะคุณลูกค้างานก็จะประมาณนี้เลยนะคะฝากไว้ด้วยเนาะ เอ็ม เอ็ม ศูนย์สองเก้า นะตัวนี้จะเป็นเสื้อชั้นในนะคะเสื้อชั้นในเกรด A นะแต่รุ่นนี้อาจจะมีติดพวกงาน sport bra แล้วก็แบบบราลูกไม้มาด้วยนะคะแต่ก็ไม่ได้เยอะส่วนมากก็จะเป็น จะเป็นเสื้อชั้นในแบบนี้แหละที่มันมีโครงอะเนาะ ส่วนใหญ่นะคะ Sport bra บราลูกไม้มีติดมานะคะ รุ่นนี้ สี่สิบ กิโลนะคะจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีนึงนะคะ รีวิวยังเหมือนเดิมนะคะจะส่งให้ฟรีรับเองลดสามร้อยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะ อ่ะ ตัวนี้เป็นงานคลาสไซส์นะเสื้อชั้นในคลาสไซส์นะ ป้ายนี้นะคะ ป้ายเต่า เนี่ย ขอบคุณครับ